สวัสดีครับ วันนี้พามาดูดอกไม้ ดอกของเขาสวยงาม ไม่รู้จะรอดเหลือหรือเปล่า เพราะว่าอะไรรู้ไหมเห็นไหมเห็นฟ้าไหม ยังมืดครึ้มอยู่เลย จะอยู่กับเราได้หรือเปล่า จะได้ขายหรือไม่ ดอกสวยงามอลามแท้ นี่หาซูมให้ดู เกสรดอกก็อยู่แบบนี้ โอ้โหสวยงาม วันสองวันนี้ก็น่าจะบานหมดแล้วเนี่ย เห็นไหม ประมาณวันสองวันน่าจะหมด นี่นะ น่าจะบานหมด แล้วจะไปหมดด้วยหรือเปล่า มาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง ดูข้างบน นู่นเห็นไหม จะอยู่กับเราหรือเปล่าเพราะว่าตรงนี้ไปหมดแล้วมันไม่อยู่กับเรา นี่ไอชุดที่บานใส่ฝน เห็นไหมเหลือแต่ขั้วเนี่ย เหลือแต่ขั้ว อันนี้ก็เหลือแต่ขั้วเห็นไหม กล้องนั้นไม่ซูมอีก นี่กำลังบาน ชุดนี้ แล้วก็ชุดบนนู้นก็ ร่วงมั่งแล้ว แต่ไม่เป็นไรนี่ พามาดูตรงนี้ ดอกเบลเลอร์บาล่า ทั้งดอกทั้งยอดมาพร้อมกัน นะ เพราะอะไรฝนตกฝนตกหนักเลย กิ่งนี้ก็โดนตีแตกไอฉีกหมดเลยเห็นไหมปลายก็ด้วน ไอ้ต้นนี้แหละ ปาล์มต้นนี้แหละลงมาตี ไม่รู้ว่าเขาจะเลี้ยงดอกเลี้ยงลูกได้หรือเปล่านี่ยอดใหม่ ดอกก็ยังมี แต่บานแล้วไม่รู้จะร่วงหรือเปล่านี่ กำลังแตกก็มี นะยอดเขา แหม น่าไปต้มจิ้มน้ำพริกเหลือเกิน ดอกก็มียอดก็มา ที่สำคัญปลายก็ด้วนตัดปลายทิ้ง เพราะเขาตายจากปลายลงมาช่วยไว้ก่อนเดี๋ยวตายหมด ชุดนี้กำลังบานเย็นนี้ก็น่าจะ วันสองวันนี้แหละ หมดเกลี้ยงบานหมด มันรู้จะกระทบฝนหรือเปล่าเห็นไหม มืดตื้อๆเลยนั่นเห็นไหมทั้งลมทั้งฝน อืม เหนื่อย ไป พอแล้วก็ไป